เย็บเบิ่งเม็ดก็ฮู้ตัวคันมันเปาะแล้ว
ได้ ของข่อยนั่นข่อยจัง ทั้งเปาะทั้งพุ่ง เอาไปตีเม็ด ไปแจ๋ว
บอกลูกน้องไว้ก่อน
ที่บ่ดอก เว้าบ่ได้ไอ้บ่ดังติดตั้งอย่าปากนก
เพียงเอาเลย
พอแล้วของเขาเขาว่านะเขาเนาะ
เรื่องของข่อยนั่นละแต่ว่าของข่อยเอาไปให้
ยำมึงยำมึงก็ดำปอเราเลย
ลุงพรตีเบิ่งก่อน
ปออยู่เจ้าเป็นเปปอผมปอเขาบ่ปอ
ยำมึง
ล่ะ
มันบ่ปอนมันจะเอาจะไหนสะดอกเอา
นะเขาเนาะไม่นะเขาเนาะ
มันเว้า ที่ว่า
เอาของเราว่าเนี่ย พอขึ้นแล้ว เจ้าของเขานำมาเลย เขาขึ้นเลาจังเห็นเจ้าดอกเสียเดียว ยังบ่ ถ้ามันติ พี่น้องมาซอยกอกเขา ใจสวดเขาหน่อยพี่น้องเขาซอยอย่างไรเลย เขาเอายอมาหนึ่งพี่น้อย พอสกซอยเต็ม
เป็นจังไดฝนสิตก
ที่ก็ว่าคออยู่นี่วัน คอ
ก็คือดี
ครับประกอบกิน เขาแฟนเอาสเล้งขน ย่านฝนตก
ท่านนี่ครับไม่สอบแล้วล่ะของข่อย
ไม่ยัง
มันขาดหมด เต้นเพราะปันกบนี่ จืดจืดจืดเขาอยู่นี่
มันบ่จากเนาะ แล้วแล้วแล้วขึ้นเลาแล้ว อย่าลืมกดรังสรรค์แชแนลนะครับในช่อง YouTube ตากเขา พี่น้องมาซอยจากง่ายมาก
หมดสองเที่ยวหมด เห็นว่าสองเที่ยว
ได้ถุงแหละ
เอาจับจับในกลางบัว
นี่เว้ยได้ถุง
บ่จับติดป่วยติบ่ได้นับ
ไปดับอยู่บ้านโลด
ถุงกระป๋อนี่ 30
ฮ่า
โอ้ทกปอน30 30 31 32 33
30กระถุงเรานับเลย
ถุงน้อยกับถุงเก่าละ ถุงละโลกับถุง <laughs> เอาถุงละโลมาใส่
เอาแทบน้ำท่วมย่างมันเลย
<laughs> ไปแล้ว ขึ้นเลาแล้ว
ได้แล้วยาย
คือบ่กวยไว้
ได้ 50เหลือเท่า
ถุงกระป๋อนี่3ถุง 30เลย
ฮะ คือบ่กวยไว้บ่ตื่นเตะ
ผมบ้านแล้วนี่ก็เขาเห็นหน้า
จักแล้วบ่ตื่นหรอวะข่อยก็เลยมาเมือง
ไป
ซื้อน้อย
เล็กน้อย
ว่ามันสิตื่นยังเร็วเถียง
ว่ากันนี้สิโดนตื่นจ้ะ คนน้อยใส่เหล้า ตะเล่ง ค่อยขึ้นเหล้าเดียว มีฝันเอาสเล้งแกมา ถ้ารถไถนา ก็ไม่เทียแล้วนะก็ได้ ใช้สเล้งตัว
ตัวสองเลยว่ะ ไม่ได้ไม่ได้ได้นะ
มาแล้วเนี่ย บ่
ไปเนี่ย เรียน เลิกเลยเลิกกวน เวลาอยู่ อ่านมาส่งไป เยอะ นี่นะกูเอาเลี่ยมนี่แม่บ่ได้กินนี่ ตากูซื้อเลี่ยมนี่ เนี่ยเขาไป นี่อะไรเนี่ยล่ะ เอาสิก็ได้เยี่ยมห่างเลยก็ได้เลย
พอ เขากูแกเข้าไปเถอะ
น้องมุ้ยแม่น้องมุ้ย
มันเล็บอันมันมีไอ้ นั่น เมียนไปไล่ไหนเลย
เรียนตามไล่มันละ
อันก้อนใจถุงล่ะ
ฮะ
ก้อน
ได้แล้วอันขึ้นก้อนนั่นเด้อ
ล้างถ้วยวะ มีถุงนี่
สีสองถุงนี่ แม่นละ อันไปสีสองถุงอันนี้มันได้30คือวันแหละ เพราะว่าข่อยนับได้28เดี๋ยวไปสี30กับแม่น สี เอาจ้ะ
มา
ทางคนมันคอยเกียเขาว่านี่พอดี
บ้านกับใจมาสินะ นี่ของลุงทศดิ
ไหน ผมมีจะอัน
ของลุงพรสิ
เออ
มาเลย
คอดเขาคอน ค่อยขึ้น
คือดีว่า
ตัวนี้ก็พอแล้ววะ
พอละ
มีอีกว่าเขากันแล้ว มียิงทงว่า
แยกไว้ในเด้อ วางทางก็ได้วางทางสองฝั่ง ข้างสองฝั่ง
ทางในกลางน่ะ
เออ
ขึ้นในเบื้องเจ้า
เออนั่นละวันนี้วางทางสองฝั่งพอเท่านั้นพอแล้ว
ตรงทางยางไว้ในกลาง
เออไปย่างตรงกลางฮะ30กว่า
37
เขาอยู่นี่เขาอยู่
เอาไปสีน้ำดิสอง
เออไปสีสองถุงกับมูนี่30กว่าเมตร
ได้อยู่มันบ่สูงเลย
รวมแล้ว
ลิ้นไม่อยู่บน
ตรงนี้มัน30
บนหยอดลงไป
เอ้ยอยู่ไหนนี่อยู่ตำแหน่งไหน
อยู่นั่นล่ะนะเราล่ะ
อย่าลืมว่าถุงนี่กับถุงหน่อย
ตรงตัวนี้เลย
เออแต่ส่วนกัน
เขาที่ถ้วย
ไม่รุ่นไปยกข้างล่าง
ที่ได้ส่วนถุงหนึ่ง
อ้าวที่หมายเลย
รู้คนที่น่ะเล่าเจ้าค่ะ
อีหยัง
แล้วก็แบ่งเราที่ให้เลือกคนเราที่เหรอ
เออเอา
เฮ็ดจังได๋นั่น
คนแขนบ่ดี
ไม่รู้สู้แล้วนะ
เออกล้วยนะ
กินหมูเลยแล้วเขาอยู่นี่
ขึ้นไปมันเก๊กากันซื่อๆน่ะมันหาม
กินหมูเลยอยู่นี่
มันเก๊กากันซื่อ
หมูอะไรหรอกนะกล้วยเขาเดี๋ยว
มารอบสุดท้าย
รอบสุดท้าย
เดี๋ยวเขาอย่างนี้ดอกเครื่องทองนั่น
มารอบสุดท้าย
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยจับ
เกียบท่าน
เว้น
หนึ่งสองสาม
คลิปนี้ไปนะครับ
เดี๋ยวว่าสองคน
คลิปหน้าไทยไม่ดอกอย่าลืมกดรังสรรค์แชแนลครับในช่องยูทูบสวัสดีครับ
จับไป